นอกจากตำแหน่งสำคัญที่จะมีหลายท่านขึ้นตำแหน่งในวันนี้นะคะเรายังมีรางวัลพิเศษที่ต้องบอกว่ามอบให้จากใจการทำงานร่วมกันสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนั่นก็คือหัวใจค่ะเพราะว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยการก้าวด้วยขาเราเพียงแค่สองขาเท่านั้นยังมีเพื่อนๆยังมีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคนที่ผลักดันและช่วยเราให้กลายมาจนถึงผู้ที่สำเร็จในวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปถึงการมอบเข็มขึ้นตำแหน่งนะคะเราจะมอบรางวัลสำหรับผู้ที่เสียสละในการทำงานร่วมกันในตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะขออนุญาตมอบรางวัลนี้ก่อนเป็นรางวัลแรกรางวัลนี้มีชื่อว่า Inspiring Leader Award ค่ะผู้ที่จะได้รับรางวัลนั้นเขาคือผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างพลังบวกให้กับทีมงานแชร์เคล็ดลับในการทำการตลาดให้กับนักธุรกิจ GelPlus และนี่คือเวลาของเขาค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อยินดีกับคุณ รินลณัฐวรรัตน์สุภาการค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เชิญรับรางวัลที่แท่นอันทรงเกียรติของเรา และกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติในค่ำคืนนี้ จอยเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรจะให้ จบมากู้ทุนเรียนจนจบมหาวิทยาลัย จบมาทำงานโรงงานจนมีความฝันว่าอยากจะหารายได้เพิ่มตลอดเวลา เพราะอยากดูแลพ่อแม่ให้ดีขึ้น ลงทุนทำธุรกิจก็เจ๊งไม่เป็นท่าติดหนี้มาหลายแสนบาท ชีวิตจะเปลี่ยน เมื่อจอยได้มาเจอกับโอกาส ที่มาพร้อมกับ ผู้ชายคนนั้น และซองเล็กๆซองนั้นค่ะ ความหวังความฝันชัดเจนขึ้นมาอีกครั้ง จอยตัดสินใจประสบความสำเร็จ มุ่งมั่นเรียนรู้ทำตามระบบ ทำต่อเนื่องไม่หยุดเพราะเราเชื่อมั่นเสมอว่า ในอีก 2-5 ปีชีวิตจอยเปลี่ยนแปลงแน่นอน ความสำเร็จมักจะเกิดขึ้น2ครั้งเสมอ 1. ในโลกความฝันและ 2. ในโลกความเป็นจริง วันนี้ตอนนี้สิ่งที่จอยคิดจอยฝันเป็นจริงในโลกความเป็นจริงหมดแล้ว จะมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งค่ะที่จะใช้เป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำธุรกิจที่ผ่านมา เรื่องมีอยู่ว่า ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีกบอยู่ตัวหนึ่งมีกบอยู่ฝูงหนึ่งกำลังทำการแข่งขันเพื่อจะปีนขึ้นไปบนยอดเสาที่สูงที่สุด การแข่งขันเริ่มขึ้น กบหลายตัวก็ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปจนถึงยอดเสาแล้วก็มีคนกองเชียร์ตะโกนออกมาว่า มันสูงขนาดนั้นน่ะทำไม่ได้หรอก มันยากนะ ทันใดนั้นเองกบหลายๆตัวก็ตกลงมาตกลงมาแต่มีกบอยู่หนึ่งตัวค่ะที่ปีนขึ้นไปจนถึงยอดเสาและกบตัวนั้นก็เป็นกบผู้ชนะปรบมือให้กบหน่อยสิคะ กบหลายตัวสงสัยมากว่าเฮ้ย กบตัวนั้นชนะได้ยังไงมีกบอยู่ตัวหนึ่งตะโกนเสียงดังออกมาว่า กบตัวนั้นน่ะ เป็นกบหูหนวก หลายครั้งที่เราฟังเสียงของคนอื่นมากกว่าเสียงหัวใจตัวเอง และหลายครั้งเราเลือกที่จะเชื่อเสียงของคนอื่นมากกว่าเชื่อในความสามารถของตัวเอง วันนี้ถึงเวลาหรือยังคะ ที่จะกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้ โอกาสที่คุณมีอยู่ในมือตอนนี้ มันคือโอกาสเดียวกับที่จอยเคยได้รับมา จงใช้โอกาสที่คุณมี ให้สุดพลังที่คุณมี แล้วจอยเชื่อว่าในอีก 2-5 ปีชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ My name is Renata and I am GelPlus ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะไดมอนด์ไพรินค่ะยินดีด้วยนะคะ รางวัลถัดมาค่ะ ชื่อรางวัล Elite Content Developing Leader เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่อุทิศตนนะคะในการทำสื่อวิดีโอนะคะสำหรับส่วนรวม แล้วก็สนับสนุนและส่งเสริมให้กับการตลาดได้ต่อยอดทางธุรกิจตามเป้าหมาย 300 ล้านค่ะ เราไปพบกับผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอิทธิเชษฐ์ชัยปกรณ์วงศ์หรือไดมอนด์เจ เชิญรับรางวัลที่แท่นอันทรงเกียรติ และกล่าวถึงพลังในใจค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอิทธิเชษฐ์ชัยประกรณ์วงศ์นะครับ ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เมื่อกี้เตรียมอะไรมาลืมหมดเลย <laughs> ก็อย่างนี้ครับ คือจริงๆรางวัลนี้เนี่ยที่ได้รับเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณบริษัทนะครับที่เห็นคุณค่านะครับของการ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสื่อแล้วก็วิดีโอนะครับ ก็ผมหวังว่านะครับในวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานนะครับ แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมหวังว่า ทุกๆท่านนะครับที่จะได้เข้ามาประชุมนะครับร่วมกันนะครับ สร้างการเติบโตนะครับ ทั้งในแง่ของจำนวนสมาชิกแล้วก็ยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกๆท่านนะครับ ร่วมมือกันนะครับ เราจะเติบโตไปได้แน่นอนนะครับ My name is อิทธิเชษฐ์ and I am GelPlus ครับ
ยินดีด้วยค่ะ และเชค่ะขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไป Bounteous and Wise Lady รางวัลนี้นะคะมอบให้สำหรับผู้ที่คอยแบ่งปันความรู้ สรุปข้อมูลต่างๆให้กับนักธุรกิจเจลพลัสที่สามารถทำงานและเติบโตในองค์กรของเราได้ เราไปพบกับคนสำคัญคนนี้ค่ะ ยินดีให้กับคุณพิญญาชัยสงครามหรือคุณเอ๋ค่ะ เชิญรับรางวัลที่แท่นอันทรงเกียรติ และความในใจของคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เอพิญญาค่ะ ต้องขอขอบพระคุณบริษัทที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับเอค่ะ ก็ตามชื่อของรางวัลเลยค่ะ Bounteous ทุกอย่างที่ ส่งมอบความรู้ให้กับทุกคนไม่ได้ต้องตั้งการสิ่งใดตอบแทน นอกจากครอบครัวเจลพลัสของเราเติบโตเป็นธุรกิจพันล้านในเร็วๆนี้ ความรู้ทุกอย่างที่ให้ไปทุกท่านก็จะทราบว่า บริษัทของเรามีสินค้าที่ดีเยี่ยม มีทีมงานที่เข้มแข็ง ระบบที่ยอดเยี่ยม ทุกอย่างที่เอและผู้นำทุกท่านคอยปรับจูน mindset ให้กับทุกท่าน เพื่อให้มี mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้เรามีความรู้แล้ว เหลือเพียงอย่างเดียวคือการลงมือทำค่ะ เอเองก็เช่นเดียวกัน ที่จะต้องลงมือทำเหมือนกับทุกท่าน ขอประกาศตรงนี้เลย เตรียมพบกับไดมอนด์พิญญาชัยสงครามค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ โอ้โห เป็นพลังงานที่ดีมากที่ส่งต่อให้พวกเราทุกคนนะคะ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งรางวัลที่ต้องบอกว่าสำคัญไม่แพ้กันค่ะ และขอบคุณมากๆด้วยในสิ่งที่ท่านทำให้ นั่นก็คือรางวัลสำหรับผู้ที่เสียสละให้กับองค์กรนำพานักธุรกิจเจลพลัสของเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายกับรางวัล Supreme Leader Award ค่ะ ท่านผู้นี้เป็นคนสำคัญของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นปรบมือดังๆเป็นการต้อนรับและยินดีให้กับคุณณัฐเดชชัยประกรณ์วงศ์หรือไดมอนด์จอ เชิญรับรางวัลที่ท่านอันทรงเกียรติ
ครับโจทเดชรายงานตัวนะครับก็ ฝันที่อยากจะมารับรางวัล แบบออสการ์แบบนี้มานานแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณบริษัทเชียวพัฒน์ที่จัดให้อลังการนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมถือว่าน่าจะเป็นค่ำคืนที่เรารอยาวนานมานะครับแต่ว่าก็เป็นค่ำคืนที่เราประทับใจแน่นอน สำหรับรางวัล Supreme นะฮะ Leader Award หรือผู้นำ ที่เสียสละสู่องค์กรนะครับต้องบอกว่า ทำให้ผมรู้สึก คำว่าเสียสละเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกถึงคำคำหนึ่งก็คือคำที่เรียกว่า ความรักของคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ต้องบอกว่าตัวของ กรณีเรา ถ้าเราไม่รักอะไรสิ่งใดมากพอ เราก็จะไม่เสียสละให้กับสิ่งนั้น สำหรับผมเองต้องบอกว่าได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเสียสละน่าจะเป็นตั้งแต่เด็กมั้งครับก็คือ คุณพ่อคุณแม่ผมก็อย่างหมอม้าแล้วกันอาจจะเล่าให้ฟังนิดนึงคือคุณหมอม้าเนี่ยเป็นคนที่เรียนน้อยครับแต่จบแค่ป.4 เนี่ยเป็นเพราะเสียสละให้กับ น้องชายอีก5คนเพื่อให้เรียนจบมหาวิทยาลัย ซึ่งหมอม้าเรียนน้อยเนี่ยก็ตอนที่เด็กๆผมประมาณ7ขวบ8ขวบ10ขวบเนี่ยคุณแม่ผมก็ขายเทปซีดีนะครับอยู่ที่สุราษฎร์ธานีร่วมกับคุณพ่อ แล้วคุณพ่อ ก็ไม่ได้อยู่ร้านอะไรเงี้ยคุณแม่ผมก็ต้องมาขายแล้ว อ่านไม่ออกอ่านไทยก็จะผิดถูกอ่านภาษาอังกฤษเรียกว่าอ่านไม่ได้เลยก็จะถามลูกว่าไอ้นี่อ่านตรงนี้อ่านยังไงหม่าม้าก็จำไม่ค่อยได้ แต่ พอตอนที่น้องก้อยนะฮะเกิดนะครับประมาณ1-2 ขวบก็เห็นก้อยป่วยบ่อยมีเรื่องของตัวซีดก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าเป็นโรคทาลัสซีเมียชนิดร้ายแรงครับ หมอม้าซึ่งความรู้น้อย ก็พยายามอยากให้น้องก้อยเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวที่สุด ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่า จะต้องให้เลือดทุก3 อาทิตย์นะแล้วก็จะต้องฉีดยาขับธาตุเหล็กทุก2 วัน ผมขอย้ำนะฮะ ทุก2 วัน คือเราต้องฉีดวัคซีนถูกต้องไหมครับที่เราฉีดกันตอนนี้ว่าวัคซีนเนี่ยหมอม้าต้องฉีดก้อยเหมือนทุก2 วันแล้วมันต้องคาเข็มไว้8 ชั่วโมงด้วย คือมันเป็นอะไรที่เรียกว่า มันไม่ง่ายนะครับก็คือไปโรงพยาบาลเอายามาทุก2 วันผมมาจะต้องมาเตรียมยาผสมยาต้องมา แอลกอฮอล์เช็ดต้องมาปักเข็มแล้วก็คาไว้8 ชั่วโมง ตั้งแต่ก้อยยังจำความไม่ได้นะครับแล้วดูแลก้อย อย่างนี้จนครบเรียนมหาลัย20 ปี แล้วผมก็เห็นหมอมาที่ไม่ค่อยมีความรู้นี่แหละยาก็เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ดูแล ไม่เคยบ่นเลย ผมมองเห็นเลยครับนี่คือความเสียสละที่แท้จริงคือความรักที่หมอมาเนี่ยผมเชื่อว่า คุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นแบบนี้อย่างในธุรกิจเราก็ดูอย่างพี่บีแล้วกันพี่บีของเรา ผมชอบพี่บีมากที่พี่บีพูดว่า จะดูแลสุขภาพดีที่สุดจะแข็งแรงให้อายุยืนเพื่อจะดูแลน้องเทมที่เป็นเด็กพิเศษ โอ้ผมว่าคำปฏิญาณแบบเนี้ยมันคือความรักมันเป็นความเสียสละที่เกิดจากความรักครับ แล้วผมเองก็ต้องบอกว่า บางคนบอกว่าคุณโจที่ได้รางวัลนี้คุณโจเหนื่อยไหมนู่นนี่นั่นผมขอบอกว่าถ้าเรารักสิ่งใด มันไม่ต้องใช้ความพยายามมันไม่ต้องฝืนครับผมทำและได้รางวัลนี้ผมเพราะผมรักในองค์กร GelPlus ผมรักในบริษัทผมมองว่า ธุรกิจ GelPlus เหมือนเป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ผมอยากให้เขาเติบโตแข็งแกร่งยอดขายสูงใหญ่เพื่อเขาจะเป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราทุกคนในห้องนี้รวมทั้งเป็นสมาชิกที่ไม่รู้ว่าจะมาอีกในอนาคตอีกเท่าไหร่ผมอยาก ที่จะเรียกว่าเสียสละและผมก็คิดว่าตัวของผลิตภัณฑ์ เป็นเหมือนดั่งลูกลูกของผมเก่งมากครับมีหลายสีช่วยเรื่องสุขภาพผู้คนได้เยอะแยะและเขาเหล่านั้นเนี่ยพิเศษไม่เหมือนใครผมอยากให้เขาไปอยู่กับทุกบ้านให้กับทุกคนได้รู้จัก และผมก็ยังรักทุกท่านในห้องแห่งนี้ผมเห็นทุกท่านและผมอยากมากๆเลยอยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอยากให้ท่านเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ผมจึงทำอย่างเต็มที่ไม่เคยย่อท้อ ดังนั้นนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านได้รัก ในองค์กรแห่งนี้ผลิตภัณฑ์บริษัทและเป็นหนึ่งผู้ที่ประสบความสำเร็จ และก็อีกคนหนึ่งที่อยากให้ท่านรักมากๆเลยก็คือตัวท่านเอง เมื่อท่านรักตัวเองมากพอท่านจะยอมเสียสละยอมที่จะเหนื่อยในช่วงแรกครับเพื่อแลกกับความสำเร็จมีหลายคนที่กำลังรอความสำเร็จของท่านอยู่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของท่านอาจจะเป็นลูกของท่านหรือจะเป็นคนรอบตัวของท่านที่กำลังมองความสำเร็จของท่าน ที่ประสบความสำเร็จนะครับ อย่าให้เขารอนาน และในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัท GelPlus ขอบคุณผู้บริหาร GM ประเทศไทยคุณรุ่งรัตน์ ขอบคุณคุณไบรอันออสเซนผู้ที่เป็นผู้บริหารจากสหรัฐอเมริกาที่ดูแลเราและ ผมก็บอกว่าทุกท่านจะเป็นสุดยอด Supreme Leader ผู้นำที่เสียสละอย่างเช่นผมเช่นกัน My name is Joe Nathanet and I am GelPlus.
ไดมอนด์โชว์ค่ะผู้นำสูงสุดของเราขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะโอ้โหพลังงานแบบนี้นะคะต้องบอกว่าส่งต่อให้พวกเราได้รู้สึกดีมากๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อกันด้วยนะคะ